ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันชิงช้าสวรรค์ปีที่แปดกับความเข้มข้นตื่นเต้นที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปร่วมลุ้น ร่วมเชียร์น้องๆ พร้อมๆกันเลยครับ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง
นี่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 ท่าอะไรกันเนี่ย
อ๋อโพสค่ะ
โพสเหรอ
ปีที่แปดค่ะ
อ๋อปีที่แปดโพสอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะคุณเทียมค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ปีที่แปดคือโพสแบบนี้ฮะ
อย่างนี้
อ่าเดี๋ยวกรรมการโพสดิฮะโพสทุกคนลองโพสดิเอาพี่ตึงโพสดิ
ผมไม่กล้า
ไม่กล้าเห็นไหมพี่ตึงยังไม่กล้าโพสเลยอ่ะ
ไม่กล้าแสดงว่าผมทำนี้น่ารังเกียจมากว่างั้นเถอะ
ผมไม่กล้าขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
ไม่กล้าขนาดนั้น
แต่ผมนี่ไม่ใช่ท่านะฮะ
ค่ะ
นิ้วล็อกครับ
เข้าสู่ความเป็นทางการแล้วกันนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ปีที่แปด กับช่วงนี้ค่ะชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์นะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่แปดฤดูฝนนะคะรอบแรกค้นหาโรงเรียนที่สองแล้วค่ะที่จะเข้ารอบแปดทีมค่ะ
โอ้เผลอแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ได้ไปแล้วหนึ่งโรงเรียนนะคะแต่ส่วนกติกานะคะและเงินรางวัลของปีที่แปดจะเป็นยังไงนะคะไปชมกันก่อนเลยค่ะ
กติกาการแข่งขันชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ปีที่แปดจากวงดนตรีระดับมัธยมทั่วประเทศเราจะคัดให้เหลือเพียงสิบหกโรงเรียนเท่านั้นและโรงเรียนใดทำคะแนนได้สูงสุดก็จะเป็นแชมป์ประจำฤดูรับถ้วยประจำฤดูพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทจากนั้นเราจะนำแชมป์และรองแชมป์ทั้งสามฤดูมาแข่งขันรอบไขว้เพื่อจะหาโรงเรียนที่ทำคะแนนได้สูงสุดเพียงหนึ่งเดียวรับตำแหน่ง Champ of the Champ ซึ่ง Champ of the Champ ก็จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์พร้อมทุนการศึกษาจากยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสงมอบให้จำนวนหนึ่งล้านบาท และในสัปดาห์ที่แล้ว เราก็ได้หนึ่งโรงเรียนที่เข้าไปรอในรอบ แปด ทีมสุดท้าย เป็นโรงเรียนแรกนั่นก็คือ โรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคม จังหวัดขอนแก่น และวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่าง โรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์ กับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวัง จังหวัดนนทบุรีครับ
ได้แล้วค่ะ
แล้วจะต้องขาดสามท่านนี้ไม่ได้สลับสับเปลี่ยนกันไปคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีอย่างเป็นทางการค่ะ
บ มีอาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองครูสลาคุณวุฒิครูเทียมชุติเดชทองอยู่ครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ โรงเรียนที่จะเข้าแข่งขันเป็นโรงเรียนแรกค่ะ นั่นคือโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีค่ะค่ะโรงเรียนของเรานะคะก็มาในครั้งแรกก็คือปีที่เจ็ดค่ะแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่สองค่ะที่เรามาแข่งในปีที่แปดก็สำหรับปีที่เจ็ดนะคะที่เราตกรอบไปก็คือไปแพ้ในรอบแรกค่ะแข่งกับโรงเรียนพนมดุลวิทยาคมค่ะสำหรับการแข่งขันนะคะในครั้งนี้ที่เรากลับมาก็คือปีนี้เราถือว่าเราพร้อมพร้อมที่จะแข่งขันในในในปีนี้อะค่ะ สำหรับไอซ์นะคะวันนี้คุณแม่มาเชียร์ก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าทุกวันที่ไปซ้อมแม่จะคอยเตือนนะคะให้กินยาเพราะไอซ์เป็นคนไม่ค่อยสบายบ่อย วันนี้นะคะก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะก็ขอแรงเชียร์แรงใจนะคะจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ทุกๆคนนะคะหรือทั่วประเทศเลยก็ได้นะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเรานะคะวงดนตรีลูกทุ่งราชพฤกษ์โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีค่ะ พวกเราสู้ไม่สู้
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่กับน้องๆโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีค่ะถามอีกทีน้องร้องนำค่ะมาครั้งนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะแต่ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
อ้าวเป็นกำลังใจด้วยนะคะนักดนตรีพร้อมไหมคะ แดนเซอร์ พร้อมค่ะถ้าพร้อมเราก็ลุย
หน้าด้านมางานแต่งงานเธอ อยากจะเจอผู้ชายสองใจ จะวันนี้เธอจะตีหน้าไหน โรคเมินจะขึ้นเท่าไร โรคใบจะกินกี่หน ตั้งใจมาผ่านให้งานพัง ให้มันดังไปเส้นตำบล ว่างานนี้มีสตรีหน้าทน มายืนประท้วงคนรักเก่าถึง ในงาน ดันมาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้าแต่ทางสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้า สมสารผ่านมองมัวช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่าตัวกะมาพานให้ทางงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม ดันมาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้าแต่ทางสองเข้าหน้าบ้านแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้า สมสารผ่านมองมัว ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่าตัวกะมาพันให้ทางงานปวดหัวกลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม
มีข้อแนะนำหลายอย่างเลยวันนี้สำหรับนักดนตรีนะครับใน อันดับแรกก่อนที่ได้ยินเป็นพระเอกตลอดเรื่องคือโซปราโน หนูเป่าใช่ไหมลูกหนูเป่าโซปราโนตรงนี้นะ โซปราโนเป็นเครื่องที่เป่ายาก ในบรรดาเครื่อง woodwind ทั้งหมดเนี่ยโซปราโนเป็นเครื่องที่เป่ายากที่สุด ทีนี้วันนี้ สันนิษฐานว่านะ จะเอาโซปราโนเนี่ยมาเป็น เครื่องชูเพื่อที่จะกวาดคะแนนแต่วันนี้คือจุดที่ต้องปรับปรุง ถ้ายังจะใช้โซปราโนอยู่หนูต้องฝึกโซปราโนอย่างเดียวเลย ถ้าหนูฝึกอันโต้ด้วยคิดว่าหนูเป่าอันโต้แน่ๆเลยใช่ไหมครับหนูเป่าอันโต้ใช่ไหม คนที่เป่าอันโต้เนี่ย ลิ้นมันจะแข็งกว่า โซปราโนถ้าเราใช้แรง เหมือนเป่าอันโต้ มันจะเพี้ยนสูงถ้าเราควบคุมเสียงไม่ได้เพี้ยน มันจะสูงกว่าเครื่องอื่นตลอดมันคุมเสียงไม่อยู่ข้อที่สอง ทั้งวงเครื่องเป่า คุณภาพเสียงที่หนูเป่ามาดี แต่ไม่แน่ใจว่าทำไม ไม่ใส่เสียงประสาน หนูนี่เป่าดีแล้วแต่คนเขียนโน้ตทำไมเขา unison unison หมายความว่าเป่าเท่ากันอะเป่าเหมือนกันทุกอย่างเลยคนที่ฟังเขาก็รู้สึกว่าเหมือนแตรวง เวลามีเสียงประสานมันจะเพราะมากแต่ว่าวันนี้ความสามารถของเราถึงแล้วแต่ว่าโน้ตยังไม่ถึงนะครับให้มาถูกที่ถูกทางถูกเวลา แล้วคุณจะได้คะแนน
นักร้องนำข้อดีนะหนูร้องเพลงเก่งเข้าถึงทำนองจังหวะ และเด่นมากๆที่ครูสัมผัสได้ก็คือหนูสื่อสารมากทั้งทั้งลีลาท่าทางแล้วก็เสียงหนูก็สื่อสารถึงความเจ็บปวดอันนี้ให้คะแนน นะ แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขครูคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ลูกขยี้ อย่างเช่นคำว่าไปแสนตำบลเนี่ย ไปแสนตำบลหนูหนูขึ้นไปถึงแค่ไปแสนตำบล ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นน่าจะเป็นไปแสนตำบล มันเหมือน มันเหมือนขาดบันไดอีกขั้นหนึ่งนะฮะอันนี้ลองไปฝึกดูนะฮะเป็นลูกขยี้ก็ลองไปแก้ไขตรงนี้ ส่วนเรื่องอื่นคือการร่วมโชว์การร่วมแสดงครูคิดว่าหนูตีบทแตกครับชื่นชมครับ
ก็จะบอกว่าสวัสดีครับเด็กๆนะฮะสวัสดีด้วยนะครับดีใจได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเคยเจอกันบ้างแล้ว ก็ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจนะครับตื่นเต้น คิดตามตลอดเลยนะฮะนี่มันแนวมีแนวความคิดที่เยอะแยะมากมายอันนั้นอันนั้นครูชื่นชมก่อนนะครับหลายๆอย่างแต่ครูก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้ มันมันคือเพลง เจ็บแต่โคโรกราฟอาจจะคิดเรื่อง ความโกรธความดุ ความร้าย ครูบอกว่าถ้าคิดงานร้ายก็อยากว่าก็ร้ายแบบนี้สิเขาถึงไปเอานั่นนะนู่นสวยมากเลยอะ เพราะตัวเองเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขาถึงไม่เลือกถูกป่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าดูงานนี้ เราจะต้องสงสารตัวนักร้องแต่นี่ครูแบบเฮ้ย ฉันกลับไปสงสารนางเอกเขาไม่รู้เรื่องเลยอะเขายืนแบ้วอยู่อะ มันกลับทางนู้นได้ได้ได้ความน่าสงสารแต่ทางนี้ได้ความหมั่นไส้เข้าใจง่ายได้เปรียบเกินร้อยแต่สิ่งที่ชอบทั้งหมดชอบฉากสุดท้ายครับฉากสุดท้ายโดนใจมากกับดอกไม้แดงที่เป็นความรักเนี่ยสะบั้นหันแหลกฉันไม่เอาแล้วความรักสิ่งที่ได้คะแนนที่ครูบอกว่ามันแปลกใหม่เหลือเกินกับเรื่องที่ครูเห็นแล้วท่าเต้นมันมันเหมือนโปรของการเต้นลูกทุ่งขอชื่นชมไว้ตรงนี้เก่งกว่าเดิมมากครับสำหรับโรงเรียนหน้าบ้านครูชื่นชมนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นคนตมอีกคนมองเห็นดาวอยู่พราวพราย คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งประเทศไทยที่ดูอยู่ คณะกรรมการทั้งสามท่านก็ดูอยู่เรื่องเดียวกัน รูเดียวกันช่องเดียวกันแต่อาจจะมองเห็นต่างกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าแนวคิดสร้างสรรค์ของลูกทุ่งสมัยใหม่ของโรงเรียนนี้นะครับ
อืม
ที่โชว์ไปครูเทียมเคยเจอง่ายๆ พอเจอยากๆงงงแอะแอะ แอะแอะผมบอกแล้วว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า
เออเออเออ
แล้วดูต่อไปว่าปีที่แปดของชิงช้าสวรรค์ยังมีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างนี้อีกเยอะแยะมากมายทีเดียวต้องติดตามชมกัน
เอาละค่ะ และนี่ค่ะคือผลงานนะคะของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังจากจังหวัดนนทบุรีค่ะขอเสียงปรบมือ
ครับ
มาค่ะมาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย
ค่ะตอนนี้ก็ หายตื่นเต้นแล้วค่ะ
ครูสลาว่าอะไรบ้าง
เขาก็บอกว่า ก็คือ acting ดีแต่ว่ายังมีลูกเอื้อนที่ยังเอื้อนไม่ถึงนะคะ
ครูรยศนี่นายคนนี้ครูออกมาออกมาข้างหน้าเลยใจใจรู้สึกมันฝ่อไหมพอครูพูด
ก็สู้ครับแต่ว่าก็ท้อนิด
สู้ พอนิดหน่อยแต่ใจก็ยังสู้ ทุกคนสู้ไหมสู้
ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนค่ะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแต่ช่วงนี้นะคะไปมอบโชคกับผลิตภัณฑ์มากับคอสเมติกค่ะ